คลิปนี้จะมาแกะชมรีวิวเสื้อกีฬานะครับของทีม NONGNO FC จากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็จะมีออเดอร์มาเป็นสีน้ำเงินขาวกับน้ำเงินดำนะครับเดี๋ยวเรามาชมสีหลักก่อนนะครับน้ำเงินขาวนะครับอันนี้ทางพี่ลูกค้าก็ออเดอร์มารวมกันทั้งหมด32ตัวนะครับ32ตัวนี่อันนี้ดีไซน์ในส่วนของน้ำเงินขาวนะครับเป็นลักษณะของสีพื้นน้ำเงินแล้วก็มีลวดลายกราฟิกเป็นลักษณะของสาดสีนะครับเป็นส่วนสีขาวมาทางด้านขวานะครับอกซ้ายก็จะเป็นโลโก้ทีมนะครับ NONGNO หมู่6นะครับฟุตบอลคลับอกขวาเป็นเบอร์นะครับแล้วก็ตรงกลางเป็น NONGNO FC วัยรุ่นหมู่6นะครับนี่ตกแต่งฟอนต์ดูวัยรุ่นนะครับสวยงามนะครับสีสันฉูดฉาดในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะเป็นชื่อผู้เล่นแล้วก็เบอร์นะครับใต้เบอร์เป็นสปอนเซอร์ท่านรองมณีวันอัญชันสั่งลุยนะครับนี่ดีไซน์ด้านหน้าด้านหลังนะครับ อันนี้ก็โลโก้ข้อความสปอนเซอร์เหมือนกันนะครับด้านหน้าเหมือนกันนะครับ ด้านหลังนะครับสำหรับตัวนี้เราก็เลือกใช้เป็นผ้าไมโครโพลีเอสเตอร์เนื้อเรียบนะครับ main หลักของทางโรงงานนะครับใส่สบายระบายอากาศดีนะครับลูกค้าจะชื่นชอบผ้าตัวนี้มากนะครับผม มีการเย็บย้ำบริเวณบ่าและแขนนะครับเสริมความแข็งแรงคงทนนะครับเวลาใส่ตอนเคลื่อนไหวร่างกายตอนเล่นกีฬาหรือตอนออกกำลังกายหรือโดนดึงโดนกระชากก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการปริขาดนะครับแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับและสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจสั่งเสื้อกีฬาสวยๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมการสั่งทาง inbox เพจ KEADSARA Sport Design ของเราได้เลยนะครับมีบริการขึ้นแบบให้ชมก่อนสั่งผลิตฟรีครับ